คือความสงสัย สงสัยในบารมีพระพระทั้งสามพระรัตนตรัยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดว่ามีจริงไหมแล้วคนมีศีลแค่ห้าข้อไปด่าพระเนี่ยซึ่งมันต่างข้อข้อปฏิบัติมันต่างกันเขาบอกว่าคนที่แบบว่ามีศีลต่างกับเราเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาปฏิบัติแต่ปฏิบัติได้มากกว่าแต่ถ้าคนที่มีศีลน้อยกว่าไปด่าคนที่มีศีลมากกว่าเนี่ยมันจะเป็นเหตุทำให้อะไรรู้ไหมลงมหาอเวจีนรกโดยอัตโนมัติ มันมันเป็นของมันเองอย่างเมื่อไม่นานมาเนี่ยผมเห็นนะว่าอะไรนะเอาเอามาดีเบตกันนะปรากฏว่า คนคนที่เขาว่ารู้รู้รู้พระไตรปิฎกรู้แบบตำราพุทธวัจทวัจจนผมเรียกพุทธวัจจนมันไม่มีหรอกพุทธวจนะมันไม่มีมาตั้งแต่แรกแล้ว ตำราเนี่ยเพราะว่า ต่อให้ สมัยพุทธกาลก็ตามอ่ะสมัยนั้นถามว่า สองพันหกร้อย ปีก่อนมันมีคนอ่านหนังสือออกกี่คนถามแค่นี้แหละและไอ้ตำราเหล่านั้นมันก็เพิ่งมาแต่งเอาทีหลังหลังจากพระพุทธเจ้าเข้าปรินิพพานไปแล้วก็มาแต่งพอแต่งเสร็จแล้วแล้วปรากฏว่าเอาเอามาเขียนเอามาแต่งเองด่าว่าหมอดูจะเป็นเปรตเดรัจฉานวิชาไอ้เดรัจฉานพวกนี้เขานับเฉพาะพระเขาไม่ได้นับโยมเพราะว่าสมัยนั้น เอ่อคนอยู่นอกคนคนอยู่นอกศาสนาไม่ได้นับถือพุทธก็มีอยู่เยอะ แล้วเขาไม่ได้ใส่ใจอย่างโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าตายไปจะเป็นเปรตผมยังนึกถึงอะไรรู้ไหมอัญญาณโกณทัญญะ อัญญาณโกณทัญญะเนี่ยเป็นเป็นพระเป็นพระอรหันต์องค์ชุดแรกเลยนะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่อะไรรู้ไหม ที่สำเร็จ สำเร็จเป็นเป็นเป็นในนี่เป็นเป็นพระอรหันต์ชุดแรกเลยนะในหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วเป็นองค์แรกด้วย ผมก็ยังมานั่งนึกถึงเลยว่าเอ๊ะเขาเป็นหมอดูนะอัญญาณโกณทัญญะแล้วสมัยก่อนพราหมณ์ปุโรหิตต่างๆเนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาของกษัตริย์ ผมก็ยังนึกถึงว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะเขาบอกว่าเป็นไอ้นู่นเป็นเดรัจฉานนี่เป็นเดรัจฉานถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปหาวิสัญญีแพทย์เนี่ยก็เป็นเดรัจฉานนะเพราะจัดเป็นชุดวิชาประเภทหนึ่งที่เกี่ยวกับผ่าตัดผ่าคลอดหรือว่าผ่าตัดมะเร็งผ่าตัดไตผ่าตัดพวกหัวใจต่างๆเนี่ยก็มันจัดว่าเป็นชุดเป็นเดรัจฉานวิชาหรือวิสัญญีแพทย์เนี่ยเงี้ยวางยาสลบเงี้ยก็จัดเป็นเป็นเดรัจฉานวิชาถ้าเกิดว่าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ไปด่ามั่วหมดผมก็ถึงได้บอกกับพยายามบอกคนที่แบบว่าอะไรนะบอกเดรัจฉานบอกว่าอย่าไปหาหมอเวลาไม่สบายบอกเจ็บป่วยอะไรให้บูชาให้บูชาสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อ ให้ตายในสิ่งที่เรียกว่าความเชื่ออย่าอย่าเข้าไปกินยาอย่าไปหาหมอ นะจริงๆทำไมผมบอกงั้นก็คุณว่าเดรัจฉานเพราะฉะนั้นเดรัจฉานก็จำเป็นจะต้องยอมตายในในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมากกว่าคำว่าจะเชื่อเดรัจฉานเอาว่าจริงไหมผมว่าพูดตามจริงนะ พอพูดอย่างนี้เสร็จสักพักหนึ่งไอ้คนที่บอกเดรัจฉานทั้งหมดก็หายหมดเพราะเดรัจฉานเนี่ย มันไม่ได้หมายหมายหมายรวมถึงปุถุชนธรรมดาหรือคนใส่ชุดขาวหรือคนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปซึ่งเขาทำเป็นอาชีพของเขา แม้กระทั่งมีคนมาถามผมว่าอะไรนะ สมัยก่อนเนี่ย การค้าเนี่ยมันมีการค้าทุกประเภทอย่างอะไรหนูสี่มาศกเนี่ยถ้าใครถ้าใครได้ได้ได้อ่านนิทานเรื่องหนู